ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 28 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด 4 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 41 42 43 61 62 เม็ดเดียว 65 ชุด 3 ตัว 865 941 และ 269 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 10 12 13 90 92 เม็ดเดียว 99 ชุด 3 ตัว 199 610 และ 892 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เจาะ 20 23 80 83 84 เม็ดเดียว 26 ชุด 3 ตัว 726 823 และ 129 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ